ทุกคนค่ะวันนี้ใบตองพามาอยู่แถวย่านถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะซึ่งเขาบอกว่าแถวเนี้ยมีร้านอาหารทะเลที่เป็นแบบสดๆไม่ว่าจะเป็นปูปลากุ้งหอยรวมไปถึงหมึกสดค่ะที่บอกว่าหมึกสดเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยเขาเด่นมากเรื่องเมนูหมึกสดหมึกเป็นๆที่กินแบบแล่ขายวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวและที่สำคัญนะจ๊ะรายได้ก็ครึ่งแสนต่อวันทุกคนเขามีเคล็ดลับทีเด็ดยังไงที่ทำให้รวยกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงอย่างนี้ตามไปหาเคล็ดลับกับร้านนี้กันเลยค่ะหมึกเป็นซาชิมิทีเด็ดย่านจรัญไปค่ะ
มาแล้วครับกับร้านหมึกเป็นซาชิมิทีเด็ดย่านจรัญร้านอาหารทะเลที่ยกความสดมาขายกับเมนูที่หลากหลายมีทั้งหมึกซาชิมิปลากระพงนึ่งมะนาวหมึกผัดน้ำดำหรือจะเป็นกุ้งก้ามกรามทอดซอสมะขามเขาก็มีนะจ๊ะซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็คือพี่เหมยคนนี้นี่แหละครับที่เรียกว่าโด่งดังในโลกโซเชียลกับคลิปทำอาหารที่มีคนดูมากกว่าหนึ่งล้านวิวมาแล้วเลยทำให้ร้านนี้เนี่ยมีบรรดาแฟนคลับที่ติดตามพี่เหมยต่างพากันมาชิมจนแน่นร้านนี่แหละครับเอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับพี่เหมยกันเลยดีกว่าครับ
ที่ร้านมีวัตถุดิบอะไรบ้างดีกว่าพี่เหมย
ใช่ มีซีฟู้ดเป็นๆหลายอย่างเลย
ค่ะมีกุ้งหอยปูปลาปลาหมึก
ก็จะเช่น ใช่ แล้วก็ปลาหมึก
แล้วอาหารทะเลต่างๆเนี่ยเราเอามาจากไหนรับมาจากไหน
พัทยาค่ะ
ไปเองเหรอ
ไปเองไปตีสองไปเอาที่เรือเลย
หมึกซาชิมิเนี่ยวันหนึ่งกี่ตัวกี่โล
ร้อยห้าสิบตัวค่ะ
ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้ปูใช่ไหมพี่
ปูไข่ค่ะ
ปูไข่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องเป็นแบบเป็นๆนะ
ต้องเป็นๆค่ะ
คือถ้าหลุดลงมาตะกี้คือหนีบแล้วนะ
นี่ค่ะ มือแตกแน่นอน
เคยโดนไหม
เคยค่ะ
นอกจากปูนอกจากหมึกแล้วเนี่ยมีปลาอะไรบ้างที่ร้าน
ปลาเก๋าค่ะ
ปลาเก๋าแบบเป็นมากก็คือถ้าซาซิมิก็คือสดแน่นอนนะสำหรับวัตถุดิบที่ร้าน
สดค่ะ กระพงขายเป็นๆค่ะ ลูกค้าสั่งปุ๊บตักจากบ่อปั๊บเนื้อจะหวานมากค่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ปูม้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปูม้าเป็น
แล้วบ่อต่างๆเหล่านี้เป็นบ่อน้ำเค็มเหรอ
บ่อน้ำเค็มค่ะ สูบมาจากทะเลเลย
กุ้งกุ้งมังกร
กุ้งมังกรค่ะ
อุ้ยจับอย่างนี้เลยเหรอว้ายว้ายอันนี้คือ
หอยสังมะละ
หอยมะระใช่ไหมที่เขาเรียกหอยมะระหอยสัง
ใช่ยังเป็นๆอยู่เลย
อันนี้ก็คือเป็นขุมทรัพย์เหมือนเราว่ายอยู่ในทะเลแล้วเจอไปทีละส่วนอันนี้ที่ที่พี่เหมยบอกว่าขับรถไปพัทยาตอนตีสองเพื่อสิ่งนี้
ใช่ สิ่งนี้
ขายยังไงคะ
อ่า ถ้าเกิดเป็นไซส์นี้ก็จะตัวละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ถ้าเกิดว่าปกติเล็กหน่อยก็จะร้อยหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหมึกกล้วยเนี่ยทำเมนูอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ ซาซิมิค่ะตำปลาหมึก
วันนี้เราจะทำสองเมนูแล้วตักอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ตักได้เลยค่ะ
น้องมาเร็ว เท่มากตักทีเดียวได้สี่ตัว ไปเข้าครัวต่อตามมาตามมา
สดขนาดที่เรียกว่าน้องใบตองตักหมึกเป็นๆไปทำเมนูใหม่ล่าสุดนั่นก็คือตำหมึกสดคุณผู้ชมเคยทานกันไหมล่ะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเครื่องปรุงแต่ละเมนูจะมีอะไรบ้างตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะเอาหมึกเป็นๆทำเมนูใหม่ล่าสุดนั่นก็คือตำหมึกสดไปล้วงเคล็ดลับกันต่อเลยครับ
โอเคเริ่มเลยค่ะ
ใส่พริกก่อนเลยค่ะ
จ้า
แล้วก็กระเทียมเนาะปรุงรส
อ๋อ ผงนัว
ผงนัว
โอเค
แล้วก็ตำค่ะ
ตำเลยทำไมถึงเอาปลาหมึกมาตำเพราะปกติเราเคยเห็นตำปูม้าตำอะไรเงี้ย
ประมาณว่าปลาหมึกอ่ะมันทำได้หลายอย่างอะค่ะแล้วคนยังไม่เคยทำเอามาตำเนาะ
อืม ค่ะ เออ
เหมยก็เลยลองดูค่ะ ใส่น้ำปลาร้า
อ่ะ น้ำปลาร้าโห
น้ำเชื่อมค่ะ น้ำมะนาวค่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ปูค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ
อ่าอย่างลงไป
ผักชีฝรั่งใส่เส้นมะละกอค่ะ
อ๋อเราใส่เส้นมะละกอลงไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกเลยค่ะ
ใส่เลย
ใส่เลย
อ่า หอมมากเลยอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนโอเคเสร็จแล้วอันนี้ก็คือคิดราคาตามตัว
ใช่ค่ะ
หนึ่งตัวก็หนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
สองตัวก็สองร้อยอันนี้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะแต่ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่ามาถึงที่ทั้งทีแล้วเปิดอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านก็คือหมึกผัดน้ำดำโอเคไปลุยเข้าครัวต่อจ้า
สองร้อยบาท สี่ตัวก็สี่ร้อยบาท ใช่
อันนี้ก็คือหมึกหมึกกล้วยเหมือนเมื่อกี้เลย
หมึกกล้วยเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
แล้วไอ้ความดำของหมึกเนี้ยมันคือหมึกในตัวของปลาหมึก
ใช่ค่ะ เพราะเราไม่ได้เอาอะไรออกเลย
เริ่มเลยเริ่มจาก
เอาไปลวกก่อนค่ะดับคาว
อ๋อต้องลวกก่อน่ค่ะลวกนานไหมอะปลาหมึก
ใช ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมกระทะอ่า อันนี้คือ
ใส่เครื่องหัวหอมแล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
ค่ะ
ผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะ
อ่า แล้วก็
ใส่เลย
หมึกลวกลงไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เริ่มผัดไป
นี่เริ่มแล้ว
คือมันก็จะค่อยๆออกมาแบบนี้ทีละตัวเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำซุปค่ะ
เติม เติมน้ำซุปลงไปเพราะว่าหมึกน้ำดำมันจะต้องมีความแบบน้ำขลุกขลิกนิดนึงนี่คือน้ำตา
ใช่ น้ำตาลค่ะอุ้ย
ล
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสผงชูรสนั่นเองแล้วก็
น้ำมันหอยค่ะซอสปรุงรส
มีซอสปรุงรสลงไปน้ำปลานะคะ
ซอสปรุงรสเหมือนกันค่ะ
นี่น้ำมันจะเริ่มเป็นสีแล้ว
ใช่
มีความเป็นดำๆออกมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมึกผัดน้ำดำจานนี้สองร้อยบาทนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านจากปลากระพงก็คือเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวถ้างั้นเดี๋ยวรอให้พี่เหมยเนี่ยเปิดสูตรเด็ดปลากระพงนึ่งมะนาวเดี๋ยวใบตองจะไปรอชิมที่โต๊ะนะคะ
ปลาพงร้านเหมยเด็ดไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เพราะว่าเหมยใช้ปลาพงเป็นๆสดๆทำทุกโต๊ะค่ะ แล้วก็ทุกตัวด้วยนะ มาบ้างปลาค่ะ เอามีดแทงลงไปแบบ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เนื้อใสมากนะ ถ้าปลาเป็นเนื้อจะใสมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปนึ่งเราจะเอากระหล่ำมาลองนะ เพื่อไม่ให้เนื้อปลาติดกับถาดเนาะ แล้วเราก็เอาตะไคร้ยัดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อดับคาวของปลานะ จากนั้นตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ นึ่งประมาณสิบนาทีค่ะ ต่อไปเหมยจะทำน้ำนึ่งมะนาวค่ะ มีน้ำซุปหนึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยซีฟู้ดค่ะ อันนี้น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกค่ะ พริกขี้หนูนะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ รากผักชีค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ เดือดเดือดแค่นี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว สิบนาทีผ่านไปเรามาดูปลากระพงกันค่ะ สุกกำลังสวยเลย เหมยบอกเลย เด็ดดวงมาก แซ่บไตสั่นแน่นอน แซ่บไตสั่นแน่นอน โรยด้วยใบขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็กระเทียมซอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาว สามร้อยแปดสิบบาท
รสชาติจะเด็ดขนาดไหนเอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปชิมกันเลยดีกว่าครับแต่ทานคนเดียวเนี่ยมันจะไม่อร่อยเอาวันนี้เราเลยมีแขกรับเชิญรูปหล่อรุ่นใหญ่ขอต้อนรับอาหมูดีลกครับ
แล้วนี่สั่งอะไรไปบ้างล่ะเนี่ย
เยอะมาก เดี๋ยวหนูจะไล่เรียงให้ฟัง
ครับ
นี่คือหมึกน้ำดำนะคะ หมึกน้ำดำจานนี้ สองร้อย บาทคุณอาดูดินี่คือตำปลาหมึกสดนะคะ
ครับ
เขาคิดเป็นตัวนะ อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อ๋อ
ส่วนด้านนี้นี่ปลากระพงนึ่งมะนาว สามร้อยแปดสิบ บาท มาเป็นหม้อไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จานนี้เป็นยำหอยนางรมยักษ์นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท เด็กๆชอบแน่นอน กุ้งก้ามกรามทอดซอสมะขามนะคะ
ครับ
สามร้อยห้าสิบ บาท คุณอาถ้าคุณอาไม่ไหวอ่ะ หนูเอง เพราะมันสดมาก ชิมเลย อืม ปลาหมึกเขาสดมาก มันหวานอ่ะ หนึบหนับหนึบหนับ แล้วผสมกับรสสัมผัสของเส้นมะละกอที่กรอบ เวลาเคี้ยวไปมันจะแบบกรอบๆหนึบหนึบ ปลาร้าไม่เหม็น ปลาร้าหอม
หมึกน้ำดำอร่อยนะ
อร่อย
อาเนี่ยเป็นคนไม่ชอบปลาหมึก
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
แต่อันนี้ได้เลย
รสชาติเขาจะมีความแบบหวาน เค็ม อร่อยถูกต้อง เข้มข้น แล้วไม่เหนียว เพราะว่ามันสดอ่ะ มัน มันแบบพอดีคำอ่ะ
สดเนี่ยมันทำให้อร่อย
คุณอาเนี่ยตักปลากระพง นึ่งมะนาวมาแล้วนะคะ
ครับ
อืม
นะ
ดี อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยคุณอา
น้ำซุปเขาทุกโอ้โห
เข้มข้นใช่ไหมคุณอา
เจ้มเจ้มจนมาก
สดกว่านี้เราจะต้องลงไปกินในทะเลแล้วคุณอา
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เนื้อปลาคือแน่นไม่คาวเลย รสชาติเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมกำลังดี คุ้มมากเลยนะ ไม่ต้องแบบไปไกลถึงต่างจังหวัด ก็ได้กินเมนูอาหารทะเลที่แบบ
ครับ
สดแล้วอร่อยอ่ะ มาต่อกันที่ยำหอยนางรมยักษ์ดีกว่าคุณอา เดี๋ยวหนูเอง อืม หอยสดจริงแล้วเครื่องยำของเขาอะเข้มข้นตะไคร้หอมพริกมาหมด
คือเป็นหอยหอยนางรมยักษ์ที่เนื้อมันฉ่ำอ่ะ
ใช่ค่ะเนื้อมันไม่แห้งเอาแล้วนะคะคุณอาจ้วงเลยนะคะอันนี้คือกุ้งกล้ามกรามทอดซอสมะขามอร่อยกุ้งสดมากมีความเปรี้ยวหวานด้วยความเป็นซอสมะขามเขาสุกกำลังดีอ่ะคุณอาพอกุ้งมันไม่ได้สุกมากจนเกินไปมันไม่แห้งมันมีความฉ่ำๆของของความเป็นแบบกุ้งอยู่เครื่องต่างๆที่เขาใส่ลงไปอ่ะมันมีหอมเจียวเนาะคุณอามันก็เลยมีความหอม
ไม่สั่งถือว่าพลาด
ใช่
เออเดี๋ยวอาขอเบรกก่อนอ่ะเดี๋ยวตอนนั้นถ่ายรูป
ครับ โอเคเดี๋ยวคุณอาเดินถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ก่อนนะคะแล้วรอหนูแป๊บนึงเดี๋ยวหนูมีอะไรจะคุยด้วยอย่าเพิ่งหนีกลับนะ
จ้า
โอเคเดี๋ยวที่เหลือหนูห่อกลับบ้านให้
อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูจากหมึกเป็นซาชิมิทีเด็ดย่านจรัญกันไปแล้วต่อไปก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่เหมยและพี่ไอซ์คู่สามีภรรยา ที่กว่าจะเปิดร้านนี้มาได้นั้นทั้งคู่เนี่ยครับฝ่าฟันมรสุมชีวิตเคยเลิกลากันมาแล้วเพราะความเจ้าชู้ของสามีนั่นก็คือพี่ไอซ์จนทำให้พี่เหมยโมโหร้ายถือมีดไล่แทงเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
พบรักกันมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นวัยเรียนอยู่เนาะตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ อายุสิบเจ็ดค่ะ
แล้วด้วยความเป็นวัยรุ่นน่ะมันอาจจะมีความแบบหัวร้อนใจร้อนกระทบกระทั่งกันบ้างพี่เหมยไปเจอจับได้เหรอถึงรู้ว่าเขามีจับได้ยังไง
ใช่ จับได้ค่ะ เขาพาผู้หญิงซ้อนมอไซค์ตอนนั้นเขาเป็นเด็กแว้นก็เลยถามว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
อ่าเขาตอบว่า
เขาก็ตอบว่าเพื่อนเหมยก็เลยหันไปถามผู้หญิงว่าเธอคือใครผู้หญิงก็ไม่ตอบอย่ามายุ่งทีนี้มันก็เลยบอกเลิกหนู
อืม เดี๋ยวนะ
แล้วหนู <laughs> มันก็บอกเลิกเลย
แค่นั้นตรงนั้น
แค่นั้น
วันนั้นเอาใครซ้อนมอไซค์ไป
จำไม่ได้อ่ะพี่มันนานแล้วอ่ะ
จริงเหรอเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ ผู้หญิง
แต่จำไม่ได้ว่าใครแล้วพาไปไหน
แต่จำไม่ได้ พาไปบ้านไม่น่าถามว่าเนี่ยผมคิดแน่นะว่าโดนแน่นอนนะ
แน่ไม่รอดแล้วกูอย่างงี้อ่า
ไม่รอดแล้ว หนีความผิดก่อน
บอกว่า
บอกให้เขาแบบเราเลิกกันอ่ะ
เธอเลิกกัน
แต่เขาอยู่บ้านผมนะ
ถือมีดรอเลยค่ะมันแค้นนะ
มันแบบหยามอ่ะใช่ไหม
อืมมันหยามเรามันกล้าเอามา
เออ
มันต้องโดนสักที
คือคิดว่าจะเอาให้ตายไหมตอนนั้นอ่ะพูดตรงๆกะว่าแทงตาย
กะเลยอ่ะกะเลยอ่ะ
แล้ว
แล้วก็จะแทงแหละแต่แทงไม่โดนค่ะยื้อกันจนตัวเองได้บาดเจ็บเขาก็บาดเจ็บ
ยื้อกัน
เสียใจไหมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นน่ะ
เสียใจมากเสียใจทำไมเขาต้องทำแบบนี้ทำไมพอเขามีคนใหม่ทำไมเขาต้องคิดจะเลิกกับเราทำไมเขาไม่ง้อเราเออ
ต้องเลิกอ่า เออ หลังจากเหตุการณ์นั้นอ่ะคนในบ้านก็รู้ว่าเรามีการกระทบกระทั่งกัน
ใช่
ก็เลยตัดสินใจให้พี่ไอซ์แยกไปไปอยู่ที่ไหนพี่ไอซ์
อยู่ที่เชียงใหม่ครับไปเรียน
ไปกับลูก
ใช่
ก็คือตอนนั้นเลิกกันไปเลยเหรอ
เลิกกันไปเลยค่ะ
ไม่สนใจไม่เอาไม่ง้อ
แต่เขาก็โทรมาโทรมาคุยกับลูกแต่พักหลังๆประมาณห่างกันประมาณปีสองปีก็เราก็เริ่มคุยกันแล้วครับพอคุยกันก็เหมือนว่าตกลงจะกลับมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
ค่ะ คิดถึงเขาไหม
คิดถึง
ตอนที่เขาโทรมาแต่ไม่พูด
มันพูดไม่ได้พี่
ทำทรงอ่ะพี่เหมยได้บอกเขาปะว่าเราคิดถึงหรืออะไร
บอกหนูเป็นคนตรงอยู่แล้วคิดถึง
แปลว่าเราเป็นคนง้อเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวง้อเขายังไงเขาถึงยอมกลับมา
เขาก็ก็เหมือนแบบว่าสงสารลูกเนาะกลับมาอยู่ด้วยกันไหม
เราคิดได้ครับว่าพ่อแม่ผมมันเลิกแยกทางกันแต่เราไม่อยากให้ลูกอ่ะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เหมือนกับแบบว่าอยากมีครอบครัวที่ดีอะค่ะประมาณนี้อยากสร้างครอบครัว
แปลว่าเราก็เป็นจุดเดียวที่คลิกกันแหละว่าต่างฝ่ายต่างอยากให้ครอบครัวมันสมบูรณ์กลับมาเป็นครอบครัวกันสองปีผ่านไปกลับมาอยู่กรุงเทพไหม
กลับมาอยู่กรุงเทพเลยค่ะ
พากันมาลูกมาด้วยไหม
มาค่ะ
แล้วทีนี้มันมีภาระอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง
ต้องส่งลูกเรียนแล้วอีกอย่างหนึ่งเหมยไปลงทุนแล้วเหมยไปเอากดตังจากบัตรเครดิตมาเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นแสนแล้วเหมยก็เหมือนหารายได้เสริมค่ะ
อ๋อ อ่า ค่ะ
อยากหาอันนั้นขายอันนี้ขายประมาณนั้นค่ะก็มาดูอาชีพนี้แหละค่ะปลาหมึกตอนแรกก็เลยหาก่อนหาแหล่งก่อนว่าปลาหมึกเรือเขาอยู่
จับขายนั้นไปเรื่อยๆ
อ่า
ที่ไหน ทีนี้พอเรารู้จักก็เลยให้เขามาส่งปลาหมึกแล้วก็มาขายเลยค่ะวันแรกขายได้สองหมื่นเราลงทุนไปหมื่นหกได้สองหมื่นเท่ากับเราได้กำไรสี่พัน
เหรอ อุ้ยกำไรดีอยู่นะ
ใช่ค่ะ
วันแรกอ่ะใช้เวลานานไหมประมาณเท่าไหร่ถึงสามารถปลดหนี้บัตรเครดิตที่เคย
เดือนเดียวค่ะ
จากร้านปลาหมึกซาซิมิเมนูเดียว
เล็กค่ะเมนูเดียว
ปิดหนี้บัตรเครดิตหลักแสนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเริ่มมีเมนูเพิ่มมายังไงทำการตลาดยังไงพี่เหมย
เหมยคิดว่าปลาหมึกกับมันจะอยู่ไม่นานเหมยก็เลยคุยกันกับแฟนว่า
เป็นกระแสใช่ไหม
เราต้องเปิดเป็นร้านอาหารเป็นพวกปลากระพงทอดน้ำปลาเริ่มแรกแล้วพวกผัดผงกะหรี่
อ๋อเหรอ อ่า
อะไรพวกเนี้ยค่ะข้าวผัดมาไป
ค่ะ
เพราะความขยันของพี่เหมยและพี่ไอเลยทำให้ร้านนี้กลายเป็นร้านเด็ดย่านจรัญแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ขนลุกเพราะที่ร้านนี้เนี่ย จะตั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้ที่กลางร้านเพราะเคยมีเรื่องราวผีเข้ากลางร้านมาแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
คือตอนนั้นตั้งวงอยู่
ใช่แต่
แล้วเราก็กินเมากันอยู่
แต่เหมยก็กินเมาไม่ได้เมานะแต่เพื่อนที่คนที่ผีเข้าอ่ะเขาอ่ะไม่ได้กินไม่ได้ดื่มเลยเหมือนเขาอยู่ๆเขาก็ตาขวางขึ้นมาแล้วเขาบอกพวกมึงอย่ามายุ่งกับกูเอ้าอะไรงงอยู่ๆเขาก็กรี๊ด
อ่ะอ่ะรู้ตัวแหละ
กรีดเสร็จก็เข้าอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนเหมยเหมยเอา
ต่อกันอีกสองคน
ต่อกันเลยสองคนกรีดเหมือนกัน
กรี๊ดเหมือนกัน มีคนเห็นร่วมกัน
มีลูกค้าด้วย
โอ้เหรอ
ลูกค้า ย้ายโต๊ะหนีเลยเช็คบิลกลับบ้านเลย
ลูกค้า เช็คบิลหนีเลยกลัวเหมยวิ่งไปเอาพระจากคอพ่อเหมยอ่ะเขาเป็นใช่เอามาแขวนที่คอพี่สาวเหมย
ออกไหม
ไม่พี่สาวอ่ะก็เป็นไข้หัวโกนอยู่มาสามวัน
ฮะ
ไม่มาทำงาน
ไม่มาทำงานสั่นแบบว่าทำงานไม่ได้แบบ
ตัวสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวหัว
ขนหัวลุกอยู่ตลอดเขาบอกอย่างนั้นใช่ค่ะก็มีคนมาบอกว่าท้าวเวสนะป้องกันแบบผีสางเข้าร้านอะไรเงี้ย
กลัวอย่างเงี้ย
ใช่ก็เลย บูชามาเลย
คือหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์
ไม่มีเหตุการณ์นั้นเลย
อ่ะทีนี้มาถามเรื่องของทั้งคู่หน่อยว่าขยันกันมาต่อสู้กันมาถึงปัจจุบันเนี้ยมีอะไรอยากจะบอกกันแล้วกัน พี่เหมยก่อน
ขยันกว่านี้ได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้บนให้บอกความโอ้ความในใจที่แท้
ผมก็ขยันนะผมว่า
ทำอะไรให้มันเป็นกว่านี้หน่อยได้ไหมงงมาก
เออ อันนี้คือความในใจจากภรรยา
ใช่ค่ะ ใช่
ส่วนสามีบอกอะไรภรรยา
ขยันก็จะขยันขยันกว่านี้
อันนี้รายการอะไรเป็นคำมั่นสัญญาสู้กันมาโหกี่ปีแล้วเนี่ย
สามเปิดร้านนี้ได้สามปี
ปีคิดถูกไหมที่เราไปง้อเขาวันนั้นถามงี้
เนาะคิดถูกไหมเนี่ย
ถูกสิ
ถูกแหละ
เอออ่ะพี่พี่ไอ้
ดีกว่าดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ขอบคุณกูสิ
เออเนี่ยตามสคริปต์อะตามสคริปต์ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณนะครับ พี่อยากให้ผมพูดเลยนะ
โอเคขอโทษไหมที่เราไม่รู้ว่าใครอ่ะขอโทษ
โทษ
เคยเคยขอโทษมาก่อนไหม
ขอโทษที่แบบเคยไม่ดีไปก็จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ
จะจับมือทะเลาะกันไปอย่างนี้
ใช่ด่ากันทุกวัน
แต่ก็มีความสุข
ค่ะ
เอาถามเคล็ดลับเลยแล้วกันอะไรที่เป็นเคล็ดลับที่คิดว่าเราทำให้ร้านประสบความสำเร็จได้พี่เหมย
วัตถุดิบค่ะแล้วก็เราใส่ใจทุกรายละเอียดในวัตถุดิบที่เราหามาของมันต้องดีของต้องสด
รู้สึกว่าไม่โสดบอกบอกพี่เหมยได้เลยขอบคุณนะขอบคุณพี่เหมยขอบคุณพี่ไอซ์นะคะ
บอกได้เลย